กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส ซูซูกิสวิฟต์ RX สโนเกิลสควาเลนเซรั่มครีม เป๊ปซี่ ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริก โรซ่าพร้อม
ตอนนี้ได้เวลารู้ผลกันแล้วนะครับจะเป็นอ่างทองหรือจะเป็นกาญจนบุรีคะแนนของน้องเบสจากอ่างทองก็คือ เต็ม 1,000 ครับกรรมการให้ได้คนละ200คะแนนนะ น้ำอยู่ ต้องเกิน900แน่ๆนะครับ กองเชียร์บอก 1,000 เลย
9 โว้
โอ้
โอเค
951 คะแนนครับ
ไม่สูงมากกาญจนบุรีตามอยู่
15
15 บวกเข้าไปก็กลายเป็น 966 คะแนนที่จังหวัดกาญจนบุรีต้องการนะครับ967
ครับ
คะแนนและคะแนนของน้องแอ้จากจังหวัดกาญจนบุรี คือ 967 ลุ้นไว้ให้ได้ 967 คุณต้องการคะแนน 967 ครับถ้าถึง 967 คุณเข้ารอบ ถ้าน้อยกว่านั้นจังหวัดอ่างทองเข้ารอบ 967 คือเลขที่ต้องการ 9
โอ้เลข 9ครับ
9 9 คะแนนครับโอ้
โอ้ย 3 แต้ม
โห
เกินมา 2 คะแนน
เสียไป 3เลย
3คะแนน
3 คะแนนโอ้โหวันนี้ออกสิวเฉียดจริงๆ
จังหวัดที่ 4 ที่เข้ารอบไปสู่รอบรองชนะเลิศนะครับได้แก่กาญจนบุรีครับ
สี่ทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศ จังหวัดลพบุรี จังหวัดลำปาง จังหวัดพัทลุง และจังหวัดกาญจนบุรี
4 จังหวัดได้ทราบกันไปแล้วนะครับแต่ว่าวิธีการว่าใครจะเจอกับใครให้ลพบุรีจับว่าลพบุรีเจอใครที่เหลือก็เจอกันเอง
ครับ ฮะ เขาเข้ามาก่อนเขาเข้ามาก่อน
ครับ1ลูก
หนึ่งจังหวัดลงไปงุงงิงงุงงิงหน่อยนะงุงงิงงุงงิงงุงงิงแวบส่งมาให้พี่ลพบุรีนะครับพบกับจังหวัด กาญจนบุรี
ในสัปดาห์หน้าจะเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับลพบุรีกับกาญจนบุรีเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ ลำปางเจอพัทลุงคุณเอ้ย
เจอเหนือเจอใต้
เหนือเจอใต้เอาละ
กลางเจอกลางกลางเจอตะวันตก
โอ้โห
อังคารหน้าครับกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค
สัปดาห์หน้าลพบุรีปะทะกาญจนบุรี
แอบมานั่งพิงหลังแนบชา ยตะลิ่งเขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้
ทั้งคู่เนี่ยสำหรับผมผมว่าเป็นเพชรทั้งคู่เลยฮะเสียงดีทั้งคู่
ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีและกองเชียร์ทุกท่านด้วยนะครับ และพวกเราชาวอ่างทองจะกลับมาใหม่แน่นอนครับ
ผ่านเข้าสู่รอบ2แล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับกาญจนบุรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ